นะเว อนตฺถกุสเลนะ อตฺถจริยา สุขาวหา การประพฤติประโยชน์กับคนไม่ฉลาดในประโยชน์ ไม่นำสุขมาให้เลย คนไม่ฉลาดในประโยชน์ คือคนที่ขาดปัญญา ไม่สามารถถือเอาประโยชน์จากสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้ หรือไม่สามารถมองเห็นประโยชน์ที่จะพึงมีพึงได้จากสิ่งใดๆ จะเรียกว่าคนโง่ก็คงไม่ผิดนัก การทำประโยชน์ต่อคนที่ไม่ฉลาดในประโยชน์ก็คือ การสร้างประโยชน์แก่คนที่ไม่สามารถถือเอาประโยชน์นั้นได้ หรือไม่รู้จักประโยชน์ที่จะเกิดจากสิ่งนั้นๆนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น การพูดธรรมะให้คนที่มีปัญญาน้อยได้รับฟัง เขาย่อมไม่สามารถเข้าใจเนื้อหาสาระของธรรมะที่ได้ฟังนั้น และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากธรรมะนั้น เช่นนี้ก็ย่อมเป็นการไม่เกิดประโยชน์ ดังนั้นคิดจะช่วยเหลือใคร หรือคิดจะสร้างประโยชน์ให้ใครก็ตาม ต้องพิจารณาเสียก่อนว่า เขาจะสามารถถือเอาประโยชน์นั้นๆได้หรือไม่ หรือเขาจะเห็นประโยชน์จากสิ่งที่เราทำให้ได้หรือไม่